ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນ ຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄລິບຊ່ອງແມ່ຍາຍເງິງເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ທີ່ໄທຢູ່ລາວຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍດີພີ່ນ້ອງ. <coughs> ຕອນນີ້ສາວຊຸຍກໍໄດ້ເດີນທາງເຂົ້າມາໃນເມືອງແລ້ວເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ບ່າວໃຈເພິ່ນກໍເຮັດປ່າຊ່ວຍເຂົາເຈົ້າແລ້ວ ແຕ່ກໍຍັງແລ້ວບໍ່ຄັກດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຂົ້າມາໃນເມືອງຊະກ່ອນ ອັນຊິມາເບິ່ງ ມາອັນ ບ່າວໃຈບໍ່ທັນເຄີຍເຫັນໂລງປາຕົວຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ໃຫຍ່ພາມກໍເລີຍຊິພາມາເບິ່ງໂລງປາຕົວ ມາສັ່ງຊີ້ນວຽດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນແຫຼະເພິ່ນຂຶ້ນມາແຕ່ເດິກ ບ່າວໃຈນະຂຶ້ນມາແຕ່ຕີ 2 ຕີ 3 ພຸ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍມາແວ່ຮ້ານຄ້າເຂົາເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ມາກິນນ້ຳ <laughs> ບໍ່ແມ່ນມາຂໍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ມາຊື້ປັ່ນ ມາສັ່ງປັ່ນແອັບເປິ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລະຫວ່າງທີ່ລໍພໍ່ໃຫຍ່ພາມ ພໍ່ໃຫຍ່ພາມເພິ່ນພາອັນພໍ່ຊາຍພີ່ນ້ອງ ອັນທີ່ບ່າວໃຈໄປເຮັດເຮືອນໃຫ້ລາວແຫຼະ ລາວຂຶ້ນມາສັ່ງສັງກະສີພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວຂຶ້ນມາສັ່ງສັງກະສີ ແລ້ວບອກລາວວ່າລໍຢູ່ໜ້າຕະຫຼາດນອກ ລາວກຳລັງຊິຂຶ້ນມາເດ້ນະ. ໄປແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ມີວີແລ້ວ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວີວີແລ້ວພຸ້ນ ກັບພໍ່ໃຫຍ່ຊາຍ ໄປນຳພໍ່ໃຫຍ່ພາມພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຮອດໃສແຫຼະ ເຫັນແລ້ວແມ່ ບອກວ່າຕະຫຼາດນອກ ອັນເດ້ນະ ອັນເດ້ນະ ໂອ້ຍ ອັນເດ້ນະ ໄປ ຄັບ ຮະ
ຊິໄປເດ້.
ໄປ.
ມັນປ່ອຍໄປສົ່ງ ກໍໄປສົ່ງເລີຍ. ແລ່ນມາມັນໜາວ ຈູດດັງເລີຍ.
ອຸ້ຍ ສັດວີວີອອກແລ້ວບໍ່ ຂັບລົດສ່ຳໄວລຸ້ນກໍບໍ່ບານ ໄວລຸ້ນນີ້ຢ້ານລາວ ກໍຮຽກວ່າອີຫຍັງຊະດອກ ບັງກ້ອງວຶ້ງໆ ກໍແມ່ນຫູບ່າວໃຈ. ກິນແລ້ວກວ່າ.
มานั่งรอพ่อใหญ่พามพี่น้องจักเพิ่นเข้าไปหยัง รถก็บ่ยอมผากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
มันยอมเสียเงินพัน
หือเงิน5 บาทก็บ่ยอมเสียอีก
เขาเคยหาเงินไปใส่กันเลยเพราะว่าจะเขาชั่วๆ
อืม
ยังเขาลงมาเขตนี่นะบอก
หือ
มากองมันเขาบ่ได้ไปไหนเนาะ
เขาเจ้าจะไปตั้งอยู่ สถานีมา
สถานี คนลงมากอง
ว่าเขาจะเอาขึ้นอะไรเนาะ
ว่ามันจะมา
ตั้งกันนี้นะ ขึ้นมา
ตั้งเขาลงมาเลย
เอาลงมา
กำลังเอาปลาคามไปมากินเลยบ่
ตลาดเรียบ
หยุดไปเลยนะเบิ่งผักเลยเนาะ หยุดไปเลยนะตลาด
อ้าวรถซิม
อ้าวบอกไผจะไปบอกไผนะ
เขาจะไปชมบ่เลย
มาเลี้ยว
มาเอา
มาเอา ที่2 โมงนะมาเอา
อ้าวอยู่ไสบัดนี้
2 โมงขึ้นน่ะ
อ้าว
ผมตัวเราไปยักเลย
หมดเลย
บ่จักก็อยากให้พาไปเบิ่งโลกประตูล่ะนี่ ไป
รู้บอกว่าเขาห้างถึงนั่นนะ
ออกนี่ก็ได้นี่
เอาทางหลังบ้าน
ออกนี่ไปนี่แล้ว
อ๋อโทรหาเขาเลยนะ
ตัว
แล้วเราบอกมา
ฮะ
เราบอกว่าโทรหาเขาแหลก เอาไว้
โทษเป็นแบบ
อ้าว ว่าหันก็ยังพยายามแล่น้ำรถอยู่เนี่ย
<laughs> หูเจ้าน่ะเสียแต่มาบัง
ปลาทิม
กล้อง
ปลาทิมบ่
ปัดหูบ่
อ๋อ
เมื่อก่อน
มันบัง
เมื่อจังเสียผ้าปัด
เอาเลยคุณลาลี่เขาเจ็บท้องคือกัน
ตอนนี้กำลังพาบ่าวใจไปเบิ่งโรงประตู
อ้าว รถเสียไก่แล้วนี่เนาะ
พี่น้องเอ้ยเรากำลัง สิไป
รักแท้ดวงกลมกลมสลาย
น้ำอยู่ไส
มา
น้ำกินน่ะ
เราอยู่ตลอด
อืมไปไว้ไหนบ่ทันแล้วซอยบ่ หาหยังไงน่ะ <laughs>
มาตักอันนั้นเลย
หมากแค่ พ่อใหญ่พามพามาแวะเรือนพี่น้องเพิ่น <laughs>
เจ็บท้องพอดีเลย
ไม่ใช่บัดนี้ลงประตู ตอนเวลากลับมาฮอดเฮือนพี่น้อง หลังจากที่ไปสั่งเนื้อ สั่งเรียบร้อยแล้วแม่เอ้ยสั่งนำอัน ผัวเอ้ยนวมผัวเอ้ยนวมสิเอาให้
ก็ไม่ฮะ
อืม
แล้วหายใจไปเอานะหันมื้ออื่นน่ะ
เอาอยู่เฮือนฮะ
เอาอยู่เฮือนแล้วเราสิเอามาไว้ให้
ก็แม่ฮะ
โตอีหยังอันน่ะ
ไปที่พี่น้อง
บ่โตหยังอันน่ะ
กูประหลาดนอน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ยายเงิงสิเคี่ยวหมาก
แม่คุณจะเสียหมาเพอเวอร์เพอเวอร์
อ่าเออ สิพากันเคี่ยวหมากได้มื้อนี้
เสียงหัวน่ะ <laughs> ป๊าดโตอีหยังนอนอันนี้ บ่พี่น้อง
นกประหลาดนอนพี่น้องเลย
แมงวันก็กินโตประหลาดอยู่แก้ม
กินบะ
อยู่ในแก้มน่ะจับนี่อย่าตีแห้งเลย
ต้องมาตื้อกูบ่มันหอม
ถ้าใจก็ไปเห็นแล้วบ่เฮือน เฮือนน่วมมา
แล้ว
มึงนะพาไปที่ปอ
พ่อ
เออ แต่มันอยู่เฮือนอยู่บ่พอ
อืมแล้วก็แม่เฒ่าหันอยู่แม่เอื้อนวม
เอออยู่นะฮะ
อืม
บ้านหน้าพี่นะ
พระจะอยู่อัน
หน้าพี่
อยู่นอก
บ่ได้อยู่ในเรือนเราพู้น
แบบมาง่ายกู
เฮือนไหน
อืม
ใกล้เรื่องประจวบนะ
อืม
อืม ลูกเขยเราเด้ครัวงัวครัวหยังอยู่
ก็แม่หันแหละ
เออนี่
ค่อยมีบอกไอ้คำ
เราก็ไปหาเอื้อนวมอยู่ตลาดหาเอื้
อืม
ไปบอกกัน เว้ยนั่งน่วมนะคะว่ามันลูกประจวบ
อนวมอยู่ตลาดแล้วเอื้อนวมก็บอกว่าผัวเราก็อยู่หั้นคือกันก็เลยไปบอกผัวเอื้อนวม เขาเจ้าก็เอาให้เขา
อย่าหาไปตามหา
เออ มื้ออื่นให้ใจไปเอาหั้นแต่ดึก
อ่า
ตามพวกไอ้น่วมฮะเอ้าก็ยังเป็นไฟผ่าฮะบ่ได้หรอ
คันอยาก คันอยากมีหมู่ก็ไปกับพออันนี้ แล้วก็ไป3 โมงแล้วไป
มันสิยากสิมีหมู่หยังเดะ เนาะมันแจ้งอะ
เนาะ
ตัดเด้งๆนั่นแหละ
3 โมงก็บ่ทันแจ้งไว้ไปเฮือน
เราหิวข้าวเดะ
ไปสิตันนก พอพอข้าวโจ้เด้
เขาเจ้าเฮ็ดกินปลาอยู่พู้นน่ะเราผัดขึ้นปากช่องแล้วบ่ได้กินข้าวนำเขาเจ้า
อืม
สิไปกินอยู่เรือนดอก
อยากกินข้าวก็หากินน่ะนะ
กินกับหยังแม่
มาปิ้งปลากันยัง
ป้า
เอ้ย
ปิ้งปลา
ไม่อยากเสื้อเอา
จะมีหยังกินป่ะ
ไม่มียังป่าขึ้นกับตัวหนึ่งก็ชิดหน่อยบ่าเบนไปหาหิน
แน่ใจเหรอว่ากระจิบ กระจาบล้วนๆเลยนะเจ้าคะ
แล้วแต่
<laughs>
กินแล้วตัวหนึ่งที่ดำๆหันใหญ่ตื่นไปซื้อลาย
นกแอ่น
เออ
ดำๆลายๆ
นกแอ่นเรายิงในแถวสายไฟหั้นน่ะ
มันก็ มันก็บ่ มัน
เนาะ
ก็ช่างบ่มาจอบในกกอันนี้เนาะ
แล้วก็มาแหละมื้อเช้านี่บ่ได้พอโต
เออ
เขามาหาสาวขวดสี่ตัว
นักเทื่อนัก นักเทื่อนกกระโดกก็มี
ตัวน้อยนะสี่สามตัวใหญ่ตัวหนึ่งเขาให้เบิดจักกินกับปลาเนี่ย กินกับขามัน กับไตมัน
เจ้าก็กินไตมันเด้ แซ่บติไตนก
เออของป่าล่างเองค่ะ
ป้าใส่
นี่แหละ
ปลาคูนนี่
มันตะคูนเห็ด
เองกินแล้ว
แม่เคี้ยวซี่เสวยเด้
ไม่ลุ่มไหม
แต่เจ้าที่จะไว้อยู่ลุงพุ่น เขาเจ้าก็กินกับปิ้งปลาแต่ว่านี่เหรอ
มาเพิ่นมา มาเพิ่นมาเห็นช้าง
นอนอย่างเพราะ
วาย ย้านมันเด้ดู
ขังกระจังอะไรนะ
ก็โพด อ้วนอะไร
นั่งจนงาย
แบบว่ามันนั่งอะเนาะจะถิ่มก้นเทิม
นั่งกับบ่ได้มันไก่เกิน
อืม ไปไกลอีกดูอืม
ตาอีตน ถิ่มก้นเทิมหงายหลังหึม
อืม
ยืดแต่ ยืดแต่ว่าอย่ายืดเตะเตะเจ็บ
อืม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 
ไผบิด
แม่เห็นกันนะ
อืม
ปัญหาอย่างเบิ้งแม่เข็ดก็แม่เคี้ยวแม่
อืม
อย่ายืดเตะแม่เตะเตะเจ็บ
อืม
แต่อีตน ก็ยึดก็เถื่อล็อกมันไง
โอ้ย
ไม่จะเห็นใจจะชื่อว่าคนย่าน
โอ้ยให้พอเนาะ
มันตุ้ยแห้งโพดเนาะป้า
อยู่นี่
อืมบัดที่นั่งนะหลังถึกหัวขี่กระชังอึบ
นั่งไม่ได้นะ
อืม มันไม่สอบมันจบหัวเข่าไว้
พี่โทรเป็นได้บ่นะพี่แข็ง
ถูกว่า
อีติ๋ว เออหน้ามือนะแม่
อืม
อีติ๋วมึงไปไต
อืม อืม
ถ้าสิว่าแนวใดจะมันสิพอดาพอดี
บ่อยากพนุห้องเฮาคือกันเหรอ
บัดอยากไปหยุดฮ้องกันได้อีคูนวะ
มีแม่เฒ่าคุณ
เออ
อืม
มีแม่เฒ่าคุณ
อืม
มันหายนะ
อืม
อันนี้อีติ๋วมึงติไปไต ได้คันบ่มันอยากเว้าได้
อืม
คันบ่อยากเว้าแล้วก็อวยติ๋วอวยติ๋วเฮาไปนำ
อืม
มันรุ่มเสือคนอ้วน
อืม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
บายพี่น้องกบกันขึ้นง่าย